ตระกูลคอนนัวมีอะไรบ้างนะ วันนี้พี่ก้าจะพาไปดู อันดับที่หนึ่ง เจ้าซันคอนนัว มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ทางตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งเวเนซุเอลาทางตอนเหนือของบราซิล พวกมันมักอาศัยอยู่ตามสวนปาล์ม ชื่อสามัญก็คือซันคอนนัวหรือซันพาราคีส มีสีส้มสีเหลือง สีสดใสจะงอยปากสีดำ วงแหวนสีขาวรอบดวงตาและหางเรียวยาว ขนาดโตเต็มวัยอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี นิสัยทางกายภาพเป็นนกที่ขี้เล่นสนุกสนาน ฉลาด ตอบโต้และฝึกได้ง่าย ทักษะพิเศษสามารถแหกปากได้ด้วย
Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, no.
อันดับที่สอง Green Cheek Conure ชื่อสามัญก็คือ Green Cheek Conure หรือ Green Cheek Parakeet นกแก้ว green cheek จะเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่อยู่ในกลุ่มนกแก้วคอนนัว กลุ่มเดียวกับนกแก้วซันคอนนัว ถิ่นกำเนิดอยู่ที่บราซิล โบลิเวีย และปารากวัยในพื้นที่ป่าไม้ ขนาดโตเต็มวัยอยู่ที่ สิบ นิ้ว ยาวถึงหัวจดหาง อายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ลักษณะเด่นที่มองเห็นเบื้องต้นของนกชนิดนี้ก็คือ มีส่วนปีกสีเขียว ส่วนหัวสีเทาไปทางดำ หางสีแดงสด ส่วนท้องมีสีเหลืองหรือสีแดง นอกจากนี้มันยังแยกย่อยไปอีกได้เยอะเลยนะ อันดับที่สาม Golden cornure ชื่อสามัญก็คือ Golden cornure หรือ Queen of Bavaria ขนาดโตเต็มวัยประมาณ สิบสี่ นิ้ว น้ำหนักประมาณ แปด ออนซ์ อายุโดยเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี นกสายพันธุ์นี้มีขนาดใหญ่กว่าเจ้าซันคอนนัวหนึ่งเท่าตัวก็เลยก็ว่าได้ มีเอกลักษณ์แตกต่างอย่างชัดเจน ถือเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ด้วยราคาค่าตัวที่ไม่ธรรมดา ถิ่นกำเนิดอยู่ที่พื้นเมืองของลุ่มแม่น้ำอเมซอน ภายในตอนเหนือของบราซิล อันดับที่สี่ คิมสันบิลลี่คอนนัว ลักษณะภายนอก ตัวเต็มวัย หัวดำ ขอบตาขาว แก้มสีเขียว คอด้านข้างสีฟ้าอมเขียว คอสีเทา เป็นลายคล้ายเกล็ด ปีกสีเขียวเข้ม ขอบปีกสีน้ำเงิน อกถึงท้องสีแดงสด ใต้ปีกสีแดง ขนาดตัวเต็มวัยของเจ้าคิมสันบิลลี่คอนนัว จะอยู่ที่ เก้าถึงเก้าจุดห้า นิ้ว หรือประมาณ ยี่สิบสี่ เซน รวมหางนะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครนึกไม่ออกขนาดจะใกล้ๆกับเจ้า green cheek นะ มันจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี อันดับที่ห้า Black Hood Parakeet หรือ Nanday Conure เป็นนกแก้วในอเมริกาใต้มีถิ่นกำเนิดในโบลิเวียตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล พวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง ยี่สิบ ปี หากได้รับการดูแลที่เหมาะสม นกที่โตเต็มวัยจะมีความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้าถึงสิบสาม นิ้ว และมีน้ำหนักระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กรัม อันดับที่หก Jenday Conure มีถิ่นกำเนิดในตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิล ชอบทำรังในพงไม้สูง คำว่าเจนเดมาจากคำว่า โอ ทู พี ซึ่งแปลเป็นภาษาพื้นเมืองจากบราซิลแปลว่านกแก้วเล็ก โดยขนาดโตเต็มวัยจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว สามารถมีชีวิตได้มากกว่า สามสิบ ปี เจนเดคอนนัว มีนิสัยขี้เล่นและน่ารักตามธรรมชาติ ชอบให้ถูกลูบคลำซะส่วนใหญ่
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
อันดับที่เจ็ด Cherry Head Conure มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ตั้งแต่เอกวาดอร์ ตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงเปรู ขนาดโตเต็มวัยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วถึง สิบสาม นิ้ว อายุเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี นอกจากหัวที่เป็นสีแดงแล้ว ร่างกายส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวและเป็นสีอ่อนลง และมันเป็นนกที่ฉลาดรักความสนุกสนาน อันดับที่แปด Dusky Head Conure เจ้านกแก้วหัวดำ นกแก้วสายพันธุ์อเมริกาใต้ ถิ่นดั้งเดิมอยู่ที่บริเวณรอบๆที่มีป่าไม้เบาบาง ในกลุ่มอเมซอนในอเมริกาใต้ ขนาดตัวเต็มวัยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า กรัม นิสัยรักสงบ แต่จะมีเสียงดังมากในบางครั้ง โดยเฉพาะในตอนเช้าและตอนเย็นโดยพวกมันมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี อันดับที่เก้า Blue Crowned Conure นกแก้วสวมมงกุฎสีน้ำเงินมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ขนาดลำตัวอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดสาม เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม สีลำตัวของเจ้า Blue Crowned Conure ใต้หางมีเฉดสีแดงต่างๆ จะงอยปากสองสีจะงอยปากบนเป็นสีดำอมเทาหรือสีขาวงาสัตว์ ส่วนปากล่างจะเป็นสีดำนะเพื่อนๆ ส่วนอารมณ์และพฤติกรรมมีลักษณะที่อ่อนโยนและน่ารักฉลาดเต็มไปด้วยพลัง ขี้เล่นเช่นเดียวกับคอนนัวชนิดอื่นๆ อันดับที่ สิบ Black-capped Conure นกแก้วโคนดำเป็นนกแก้วที่มีขนาดเล็กที่สุดชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับรูปร่างที่โดดเด่นที่สุดด้วย เจ้า Black-capped Conure นิสัยอาจดูขี้อายเล็กน้อย แต่เมื่อรู้สึกไว้วางใจเจ้าของ พวกมันเป็นสัตว์ที่น่ารักและอยากรู้อยากเห็นมากที่สุดชนิด โดยพวกมันมีถิ่นกำเนิดแถวลุ่มแม่น้ำอเมซอน ในประเทศบราซิล มีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัม สามารถมีอายุได้ สิบถึงสามสิบ ปีนะเพื่อนๆ อันดับที่ สิบเอ็ด นกแก้ว Half Moon Conure เป็นนกแก้วขนาดเล็กไปถึงกลาง มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เม็กซิโก ตะวันตกไปยังคอสตาริกา Half Moon Conure ไม่ใช่สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ และก็มีคนเลี้ยงแต่ยังเป็นเฉพาะกลุ่มอยู่ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับชนิดอื่นๆนะ ลักษณะภายนอกของเจ้า Half Moon Conure จะมีสีเขียวสดใสเป็นหลัก มีวงแหวนตาสีขาวเหมือนนกมาคอ จะงอยปากสีดำและมีแถบสีส้มเหนือจะงอยปากพร้อมหน้าผากสีน้ำเงิน ทั้งตัวผู้และตัวเมียสีเดียวกัน โดยขนาดลำตัวจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเอ็ด กรัม และอายุจะอยู่ได้ราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
How are you?
ปีนะเพื่อนๆ
How are you?
อันดับที่ สิบสอง Peach Fronted Conure ด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักจึงเป็นนกแก้วสายพันธุ์ที่น่ารักไม่แพ้นกชนิดอื่นๆ พวกมันมีขนาดโตเต็มที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กรัม มักพบเห็นได้ทั่วไปตามบ้าน ตามธรรมชาติ ในอเมริกาใต้ รวมถึงดินแดนของบราซิล และภูมิภาคห่างไกลบางส่วนของอาร์เจนตินา โดยลักษณะต่างๆก็คือ สีส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว หน้าอกจะออกไปทางเหลือง ปากดำ ขอบตาสีเหลืองส้ม ตาดำ ปากดำ ปลายปีกสีน้ำเงิน หน้าผากสีเหลืองส้มล้อมรอบด้วยแถบสีฟ้าอ่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับตระกูลของคอนนัว และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม